YSS โอ้กระป๋องดำ 6,800 7,000 กว่า 6,000 กว่า โอ้โห นี่แล้วใครชอบนี่เฮ้ยสวยเนี่ย โมบิล่าอะไรเนี่ย ไปละ 2,200 โอ้โห หมวกน้ำอุ้ยเลสซิ่งบอย 1,000 กว่าบาท RCD 350โอ้โหจะเป็น2 2 3 350สายธงสายถัก200 กว่าบาท ใครที่ชอบแต่งรถมาดูได้เลยเต็มไปหมดเลย คอท่อเต็มไปหมดเลยคอท่อ ขายกี่บาทนะ100 กว่าบาทมีแทบทุกรุ่นนะ สายพาน BCS 420 บาท สวัสดีครับน้องๆเดี๋ยววันนี้เรามาเดินเที่ยวช้อปปิ้งหน่อยหาอะไรซ่อมรถหน่อยนะวันนี้เราจะมาเดินกันที่พนมเลสซิ่งแถวแพรกษาใหม่นะเราจะมาดูกันว่าวันนี้เราจะได้อะไรรถกลับไปไหม เพราะว่าเขาบอกว่าที่นี่อะไรเยอะมากเราจะไปดูกันของแต่งเยอะไม่รู้ข้างในเป็นไงนะไม่ได้มานานหลายปีแล้ว สมัยก่อนตรงนี้จะมีศูนย์คาวานะเมื่อก่อนเนี่ยใครชอบเล่น KR นี่ต้องมาตรงนี้เลยศูนย์คาวาอย่างนี้ เสื้อสูบลูกสูบตรงนี้ถูกมากแต่เดี๋ยวนี้เปลี่ยนไปแล้วไม่รู้ยังไงแล้วเท่าไหร่แล้ว ไปเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าข้างในพนมเรซซิ่งมีอะไรมั่งอยากจะรู้ไปดูกันครับตามบอยมาเลยไป let's go เดี๋ยวเราจะไปดูร้านอะไรซิ่งกันไปดูกันนะ ว่าอยู่ที่ไหนละ เทศบาลบางปูซอย30เดี๋ยวเราจะไปที่พนมอะไรซิ่งนะเราไปดูกัน เต็มไปหมดเลยอะไร ดูอะไรโซ่สเตอร์ เต็มไปหมดเลย โอ้โซ่สเตอร์ ของเยอะเต็มไปหมดอะมีทุกขนาด มุมนู้นก็เป็นหมวกกันน็อกอะ นี่โอ้โห สายธงสายถัก200 กว่าบาท ใครที่ชอบแต่งรถมาดูได้เลยเต็มไปหมดเลย หัวเหอหัวยงหัวย้ำมีหมดเลย สายทักเบรกโอ้โหเยอะแยะเต็มไปหมดเลย เลือกไม่ถูกเลยเนี่ย
มันเป็นแบบเปิดทางใช่ไหม
นี่ กอท่อเต็มไปหมดเลยกอท่อ ขายกี่บาท100 กว่าบาทมีแทบทุกรุ่นนะ นี่ของแต่งกันเลย โอ้โห ดูครับ โชว์กับยาแบรนด์ไหนอ่ะมีทุกแบบอ่ะ โอ้โห2,000 กว่าบาท อันนี้อะไร โช้คหลัง OKD Advance 3,400 บาท 3,400 บาท โอ้นี่สวยเหมือนกันเนี่ย ดูดิ ใส่ PCX เลย 4,300 บาทราคาสมาชิก 3,500 โอ้แสดงว่าที่นี่มีสมาชิกด้วยนะ ดูโอ้ย2,900 เฮ้ย X-Max OKD 2,900 บาท ดู OKD OKD ทุกคนชอบอ่ะ โอ้โห OKD นี่ก็ OKD Advance YSS 4,300 ราคาสมาชิก 3,700 โอ้แสดงเป็นราคาสมาชิกถูกกว่านะ นี่ YSS โอ้กับปองดำ 6,800 7,000 กว่า 6,000 กว่า โอ้โห นี่แล้วใครชอบนะนี่ Aerox NMAX นี่แบรนด์ YSS เต็มไปหมดเลย โอ้โหเดี๋ยวให้ดู นี่อะไร PCX 2,000 กว่า 4,000 กว่า เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศไปเรื่อยนะ ถ่ายไลฟ์ไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆ นี่ก็แบบธรรมดาธรรมดา นี่600ก็มี800ก็มี1,000 กว่าบาทก็มีมีหลายราคา นี่2,000 กว่านี่ YSS โอ้โห YSS นะเนี่ย X-Max 4,000 กว่า นี่แหละ YSS นี่แหละโอ้โหนี่ YSS YSS Cassie เอ้ย2,000 กว่าบาทก็มีใส่เวฟไปไหน ใส่เวฟ นี่ อันนี้อะไร 3,400 3,000 กว่า อันนี้ทั้งยาง โอ้โหมีทุกขนาดมีทุกไซส์อ่ะ มี IRC มีหมดเลย อันนี้อะไร ลูกสูบโอ้ มีทุกอย่างครับ ฝั่งนู้นก็มีนะ วงล้อวงอะไร350โอ้จะเป็นสมาชิก200กว่าบาทเองดูดิ เห็นไหมเนี่ย350โอ้โห เต็มไปหมดเลย โอ้โห สีลวด นี่ ใช้ขนาดไหนก็บอกเขา ดูหมวกแล้วสวยๆไหมนะนี่เฮ้ยสวยนะเนี่ย โมบิล่าอะไรเนี่ย ไปละ2,200โอ้โหหมวกกันน็อกเต็มไปหมดเลย ชอบแบบไหน เรียวเรียวเรียว นี่เต็มหมดเลยหมวกกันน็อก ชอบแบบนี้ อุ้ยใบละ1,290เอง เฮ้ยมีลายคาร์บอนเนี่ย โอ้สวยอะ สวยปะ นี่ฝั่งนี้ก็มีอะโอ้โหเต็มไปหมด ดูข้างดูข้าง เห็นไหม280 บาทเลยถูกดีกัน กระทิงเรียว โอ้ราคาไม่แรงนะ เห็นหรอ มีล้อแล้ว มีแฮนด์ด้วย โอ้มีหลายไซส์หลายขนาดหลายชอบเลยแต่โดนลิขสิทธิ์ไปเนี่ยเปิดเพลงเนี่ย มีตุ๊กตาแฮนด์มีครบเลย สปริงแต่งแล้ว ปอกแฮนด์ โดมิโนโดมิโน ฝั่งนี้อะไร นี่อะไรอ่ะ ชุดไฟอ่ะโอ้มีกล้องมันเครื่องอ่ะ นี่คืออะไรอ่ะ โอ้โหนี่ เต็มไปหมดเลย ศูนย์รวมอะไหล่แต่ง ขบูขบู ของแท้ไม่แท้ นี่ของแท้ ใช้ได้ไหมเนี่ย2001 เอสซิงเฮอร์เอสบี ราคากองอะไร110 บาทเอง โอ้โห110 บาท210 บาทวันนั้นเปลี่ยนทั้ง300 400สายพาน PCX 420 บาท โอ้ นี่สายพาน430 บาท PCX 160โอ้ เนี่ยอันนี้ ราคาสมาชิก350 บาทโอ้แสดงเป็นสมาชิกก็ได้ถูกกว่าดิ โอ้โห ได้ไม่หมดเลยสายพาน ไปเดี๋ยวเราไปดูต่อหน่อยนี่ปลั๊กเก็นฝั่งนี้ อันนี้ปลั๊กเก็นหมดเลย โอ้นี่สายคันเร่ง ดูปลั๊กเก็น แกนล้อโอ้โห มีทุกรุ่นแหละ แกน160 บาท303ถูกจังวะ ดูราคาเลย30 40ก็มีเหล็กรู เห็นไหมเต็มไปหมดเลย สายสลิง โอ้สวิต50 บาท80 บาท ขาตั้ง มีลิฟต์กันแต่งด้วย เรียบร้อยครับ เราก็ไปช้อปปิ้งใน พนมอะไหล่ซิ่งเลสซิ่งมาแล้วโดนไป720 บาทนะโอ้โหของเยอะมากเต็มมาก บรรยากาศนะถนนแพรกษาใหม่นะโอ้โหดูดิ เมื่อก่อนไม่ใช่แบบนี้เลยเนี่ย เดี๋ยวนี้เจริญมากเลยไป เราเดินทางต่อครับ